นี่นะคะ ทุกครั้งที่มาตรวจนะคะ เราก็ต้องตรวจปัสสาวะค่ะ ตรงนี้ก็คือให้ใส่เดือนนะคะ อันนี้คือวัน ก็อันนี้ก็เพศค่ะ ก็นี้ก็ชื่อเรา ที่ญี่ปุ่นก็จะใส่นามสกุลก่อนชื่อค่ะ เหมือนฝรั่ง ก็ใส่ไปค่ะ ว่ากาบาชิโมซิชา ก็ลงเดือนแล้วก็วันที่ ทุกอย่างสลับกันหมดเลย เป็นเดือนวันที่ แล้วก็ ที่นี่เขาจะเป็นปีพศเดือนวันที่เนี่ยค่ะ อันนี้เราก็ลงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวขอเก็บปัสสาวะก่อนนะคะ นี่นะเราก็เขียนชื่อได้ประมาณนี้เราก็เอาไปส่ง ค่ะ ตอนนี้ก็มาวัดความดันนะคะ เสร็จแล้ว ก็เอาแขนใส่เข้าไปตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็กดปุ่มนี้ค่ะ มันก็จะวัดความดันตอนนี้วัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็รอเอาใบวัดความดันส่งให้พยาบาล แล้วก็ชั่งน้ำหนักต่อค่ะ มีแนะนำบอกขั้นตอน นี่นะคะ บรรยากาศในโรงพยาบาล เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปรอตรวจกับคุณหมอค่ะ เมื่อกี้ก็ตรวจน้ำหนัก ตรวจความดันเสร็จเรียบร้อย ซักประวัติ นิดหน่อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ก็นั่งรอ นี่ห้องตรวจเบอร์หนึ่งค่ะ กับป๊าป๊าสองคนแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้พยาบาลเอาไทชิไปดูแลให้ค่ะ
ใช่สบายสบาย
ใช่ ที่นี่ดูแลดีมากเลย ตอนนี้ก็พาไทชิไปเล่นที่ห้องห้องเด็ก ชั้นอะไรชั้นสอง
โอ้ย
ประมาณน่าจะชั้นสองค่ะ พาไทชิไปเล่นระหว่างช่วงที่พ่อแม่รอเข้าไปตรวจสบาย <laughs> ไม่มีเขาจะได้แบบว่าไม่ต้องกวนพ่อแม่อะเอาไปดูแลให้บริการดีมากค่ะโรงพยาบาลนี้นะคะโอเคเราก็ไปรอดูเบบีพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าถ่ายวิดีโอให้ดู นี่นะคะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเข้าไปถ่ายวิดีโอตอนตรวจ แต่ว่าเขาติดป้ายไว้เลยค่ะว่าห้ามถ่ายวิดีโอห้ามบันทึกเสียง ทั้งกล้องทั้งมือถือค่ะ มีป้ายห้ามไว้ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นก็คงรอเป็นห้องอัลตราซาวด์เลยค่ะ อันนี้มัน อันนี้มันแบบว่าแบบตรวจกับคุณหมอแล้วก็แบบสอดค่ะ สอดเข้าไปในช่องคลอดเขาก็เลยไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปแล้วก็บันทึกภาพค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆอดทนรอจนกว่าจะอัลตราซาวด์นะคะ ค่อยดูหน้าน้องกันนะคะ เดี๋ยวของเราก็คิวต่อไปแล้วค่ะ นี่นะคะ วันนี้บอกลูกว่าให้โชว์หน้าหน่อยลูกโชว์หน้าด้วย แต่ว่าคุณหมอถ่ายมาแค่สองรูปเอง วันนี้ได้คุณหมอผู้หญิง คุณหมอผู้หญิงถ่ายสองรูปเอง ถ่ายรูปหัวกับรูป ลำตัวมา แต่ตอนที่หงาย หน้าให้ดูคุณหมอไม่ได้ถ่ายรูปค่ะ คุณหมอถ่ายแค่สองรูปเอง ถ้าเป็นคุณหมอผู้ชายถ่ายสี่รูปเลยค่ะ วันนี้ถ่ายสองรูปเองอะ คนนี้มีแววน่าจะหน้าเรียวเหมือนคุณพ่อ หน้าเรียวเหมือนป๊าป๊า ไม่หน้าบานเหมือนมาม่า โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็ รอไปตรวจเลือดต่อค่ะ นี่นะคะ ไปโดน เจาะเลือดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดูดเลือดไปเข็มเบิ่มเลยค่ะ ไม่รู้เขาเอาไปแบ่งใส่เป็นแบบหลอดเล็กๆอีกสี่หลอดค่ะ โอ้ดูดเลือดไปเยอะมาก ตอนนี้ก็กำลังมานั่งรอรับไทชิค่ะ เดี๋ยวรอคุณพยาบาลเอาไทชิมาส่ง อ่าไทชิมาแล้ว ไทชิค่ะ สนุกไหมลูกอาริกาโตโกไซมัสเทนูชิไหม ไปมวยไกลแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วอาริกาโต ไทชิสนุกไหมลูกฮาโนชิ โอ้โหขับกลับบ้าน เออขับรถกลับบ้านลูกเออเต้นเต้น เต้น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  ถ่ายตอนยิ้มไม่ทันอ่ะ ไทชิ ไทชิขับรถสิ ชี้ไงขับรถขับรถเออโอ้โหขับมือเดียวด้วยสุดยอด อืม ไทชิครับ ไทชิ ไปไหนแล้ว ไทชิ อะไรก็ได้ขอให้มีของเล่น อ่ะ เออโอ้โหขับมือเดียว เออกดปุ่มกดปุ่มเออสนุกไหม
ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าขั้นตอนหลังจากที่ตรวจ พบ ว่าเราตั้งครรภ์แล้วต้องทำอย่างไรต่อในญี่ปุ่น ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ